ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องสาวเดิมเกม Call of Duty Mobile วันนี้ผมก็จะ บอก 5 ปืนที่ผมเล่นประจำใน rank นะครับผมก็มีปืนอะไรบ้างก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วก็ไปดู 5 ปืนของผมกันเลย ก็มาดูปืนอันดับ 5 ใน rank ของผมกันเลยทุกคนก็อันดับ 5 ของผมคือ DLQ 33 นะครับผม ก็ผมก็เล่นใน rank นะครับผมแต่ ส่วนมากผมก็จะเล่นพวก AR Attacker มากกว่า snipe นะครับผม ก็ของแต่งผมตามนี้เลยนะทุกคนก็อันแรกผมใช้เป็นตัว MIP Light ต่อไปคือ YKM Compact Stock นะครับผมต่อไปคือ Perk FMJ นะครับผมต่อไปคือ OWC Laser Tactical ต่อไปคือ Extended Mag A นะครับผมก็ stat ตามนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมไป ลองเล่นในโหมด training ทุกคนดูนะครับผม ไป เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training กันแล้วนะครับผมแน่ ก็เดี๋ยวผมก็จะให้ดู damage เวลาเราจะฆ่าศัตรูนะครับผมก็เวลาเรายิงตรงโดนแถวส่วนแขนตรงนี้นะครับผม damage ก็จะอยู่ประมาณ 135นะครับผมก็คือยังไง one shot ก็ตายทุกคน ถ้าเราต่ำกว่าตรงเอวตรงนี้นะครับผมก็ damage ก็จะเหลือ 90 นะครับผมเราต้องใช้ 2 เม็ดในการฆ่าทุกคน ถ้าเรายิงหัวยังไงก็ one shot อยู่แล้วนะครับผม ในก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูระยะ 40 เมตรนะทุกคน ไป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  นี่ ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 80 นะครับผมก็จะลดลงมาเวลาเอวลงมานะครับผม ที่แขนและที่แขน ก็ 135 เท่าเดิมทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะ เท่าที่หัว 162 เท่าเดิมนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูปืนต่อไปกันเลยทุกคน มาดูที่ปืนต่อไปของผมกันเลยนะผมอันดับที่ 4 ที่ผมเล่นนะทุกคน ก็คือปืน Man O' War นะครับผมแน่เลย ก็ อันแรกมันใช้เป็นตัว RTC นะผมปากกระบอกปืน ต่อไปคือ Red Dot Sight ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมถ้าไม่ใส่ให้ใส่เป็นตัว grip สามเหลี่ยมก็ได้ หรือไม่ก็ใส่เป็นตัว magazine ก็ได้นะครับผม ต่อไปคือ MIP ตัวนี้นะครับผมพานท้าย ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ grip เพิ่มความแม่นยำนะทุกคนตัวนี้เลย ก็ stat ปืนผมตามนี้เลยนะครับผมนะฮะปืนโคตรเท่เลย ก็ตามนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูในโหมด training ของผมกันเลย ไปกัน เราก็กลับมาอยู่ในโหมด training กันแล้วนะครับผมแน่ ก็ระยะ 5 เมตรปืนผมก็เนี่ย damage 1เมตร37เวลายิงหัวนะครับผม ถ้ายิงโดนแขนก็อยู่ที่เมตร34นะครับผม ถ้าตรงหน้าอกก็34เหมือนกันนะทุกคน เนี่ยถ้าอยู่ตรงแถวเท้าก็34ปืนนี้โอ้โหเฮ้ย ดู ปืนยิงตรงไหนก็แรงอะ โอ้โห โคตรเท่เลย แต่ยิงหัวทั้งหมด37นะครับผมเดี๋ยวลองสัก ประมาณ20 เมตร นี่ damage เฮ้ย damage ยัง34เว้ยเดี๋ยวปืนเหรอนี่ ไป40 เมตร โชว์ให้โลกมันรู้ เหลือ28นะครับผมก็ damage ก็ต้อง drop ตามระยะแล้วนะทุกคน กลับมา 5 เมตรกลับมาเดี๋ยวไปดูความนิ่งของปืนกันนะครับผม นี่ ก็ปืนระยะ5 เมตรก็ยิงได้อยู่แล้วครับลองระยะที่แบบทุกคนเล่นกันบ่อยอะ20 เมตรอยากรู้มันจะเด้งไหม ก็คุมได้อยู่นะทุกคนเนี่ย ก็ปืนประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูอันดับต่อไปของผมกันเลยฟิว มาดูปืนอันดับต่อไปของผมกันเลยนะทุกคนก็อันดับต่อไปก็คือ Asiimov นะครับผมหรือ ASM10 นะครับผมในลายอันแรกมันใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผม ต่อไปคือไม่ติดพานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ 33 Round Extended Mag นะครับผม ต่อไปคือ Stripper Grip นะครับผมก็ stat ตามนี้เลยนะคนนี่ ไปเดี๋ยวไปดูโหมด training ของผมกันเลยทุกคนว่าปืนนี้มันจะดีขนาดไหน ไปเลยมาทุกคนเราก็ได้กลับมาอีกแล้วมาวัด damage ปืนกันเลย ก็ระยะ 5 เมตรปืนที่ damage 34 เท่า Asiimov นะครับผมแต่ว่ายิงหัวเอ้ยเท่า Man O' War นะครับเท่า Asiimov ไปแล้ว แต่ยิงหัวจะมากกว่า 3 หน่วยนะครับผมนี่ ส่วนยิงขาก็เท่ากันหมดเลยนะทุกคน ไปที่ระยะ 20 เมตร ปุ๊บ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  damage ลดลงกว่าอาซิมกว่า Man O' War เยอะเลยนะครับผมนี่ ก็ damage ลดลงไปเยอะอยู่ทุกคน เยอะมากด้วย ไประยะ 40 เมตรจะลดเยอะขนาดไหนวะ โอ้โหเหลือเมตรละ20ยิงหัว24 Man O' War รู้สึกว่ายิงหัวจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ทุกคนแต่ยิงตัวประมาณ20 กว่าๆนะครับไม่ใช่20โห มา เรามาคุมแรงดีดกันดู ว่าเปิดนี้ว่าจะคุมได้หรือเปล่า อันนี้ระยะ 20 เมตร ก็ ดูตามตรงนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่ายิงแล้วมันเฉียงขึ้นนะครับผมเนี่ยลองดูไป นี่ เนี่ยประมาณนี้ทุกคนเนี่ย ไประยะ10ระยะ5 เมตรดู ว่าจะดีดไหม ปุ๊บปุ๊บ ก็คุมได้ทุกคนระยะใกล้อะแต่ระยะไกล ระยะกลางระยะไกลคุมยากอยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะคนนี่โอ้โหโอ้โหแต่ระยะใกล้นี่แรงกว่า Man O' War เยอะเลยนะคนอะ สำหรับยิงหัวนะผมไม่ใช่ยิงตัว ยิงตัวนี่ damage เท่ากัน อัตราลั่นก็มากกว่า Man O' War ด้วยนะครับผม โอ้โหโคตรดี ก็ประมาณนี้นะผมไปดูอันดับ2ของผมกันเลย ปิ้ว ก็มาดูอันดับ2ผมกันเลยนะทุกคนก็ตามนี้แลน skin diamond แล้วด้วย อันแรกผมใช้เป็นตัว suppressor ตัวนี้นะครับผมตัวเก็บเสียงตัวนี้เลยทุกคน ต่อไปคือ RTC Light Extended Barrel นะครับผม ต่อไปคือไม่ติดพานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ Perk Speed Up Kill นะครับผม ต่อไปคือ MIP Laser 5 MW นะครับผมก็ stat ตามนี้เลยนะทุกคนนี่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวไปดูในโหมด training กันอีกแล้ว ไป เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training กันแล้วนะครับผมก็ผมไม่ได้จะให้มาดูระยะยิงนะทุกคนแต่ให้ดูแบบ ความแม่นยำของกระสุนนะครับผมว่ากระสุนก่อกลุ่มขนาดไหน ก็นี่เลย เนี่ยทุกคนดูกระสุนโคตรก่อกลุ่มกันเลยดูดิ แต่เล็งยิงนี่ก็โอ้โหโคตรดี เนี่ยทุกคนแบบ ไม่เล็งยิงก็ damage ก็แรงอะทุกคนแบบ เหมือนเราจะยิงตัวแรงกว่ายิงหัวด้วยทุกคนดูดิ โอ้โห เนี่ยทุกคนประมาณนี้เลย ถ้าเรายิงแถวเอวก็กระสุนอาจจะโดนทุกเม็ดเลยนะครับก็อยู่ที่ damage อะ200กว่าๆแล้วทุกคน ดู ดู โอ้โห ปืนนี้จะยิงตรงไหนก็แรงหมดนะครับผมเพราะถ้ากระสุนโดนทุกเม็ดก็ โอ้โหถือว่าโคตรเอาเรื่องลองระยะ10 เมตรดูว่าปืนจะยิงได้ไหม ก็ต้องใช้ประมาณ2เมตรในการฆ่านะครับผมนี่ ใช่ประมาณ2เมตรในการฆ่านะครับผม แต่ถ้าระยะใกล้ไม่ต้องห่วงเลยทุกคนเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยระยะใกล้อะ นี่ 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 นี่โอ้โห ก็ปืนที่ใช้ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยทุกคนเดี๋ยวไปดูปืนอันดับหนึ่งของผมเลยนะทุกคนปืนลูกรักของผมเดี๋ยวเต้นโชว์กัน เอ้ยไปดูปืนลูกรักของผมกันเลยทุกคน ไป ก็มาดูนะอันดับหนึ่งปืนลูกรักของผมกันเลยทุกคน ก็เป็นปืนที่ผมเล่นบ่อยที่สุดก็คือ QQ9 นะครับผมนี่เลย อันแรกมันใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับ ต่อไปคือ RTC Recon Take Long นะครับผม ต่อไปคือไม่ติดพานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ 45 Round Extended Mag นะครับผมก็ stat ตามนี้เลยนะครับ ส่วนผมไม่ได้ใช้เซตเดียวนะผมใช้ไปทั้งหมด 2 เซตนะทุกคน ก็อีกเซตหนึ่งก็คือนี่เลยนะครับผม อันนี้คือเซตซูมไวนะผมแต่ว่าเน้นยิงระยะใกล้นะครับผมส่วนนี้คือเซตสามารถยิงระยะกลางได้แต่ซูมช้ากว่าเซตนี้นิดหน่อยนะครับผม ก็เซตนี้จะแบบความแม่นยำจะเยอะหน่อยแล้วก็ระยะยิงจะเยอะหน่อยนะครับผม ส่วนอีกเซตหนึ่งก็มาดูกันเลยอันแรกมันใช้ตัว Monolithic Suppressor นะครับผม ต่อไปคือ Red Dot Sight ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผมถ้าไม่ใส่ก็ใส่เป็นตัวใต้ลำกล้องหรือ grip ก็ได้นะครับ ต่อไปคือไม่ติดพานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ OWC Laser Tactical นะครับผม ต่อไปคือ 15 ราว Extended Mag นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้ง2ตัวผมกันเลยนะคนว่ามันจะโหดกันขนาดไหนเพราะว่าผมเล่นแบบเล่นทุกเกือบทุกเกมนะคนเพราะว่าปืนนี้แบบเป็น Attacker ที่ผมรักที่สุดเลยนะคน ปืน diamond ด้วยโคตรเท่เลย ก็เดี๋ยวไปดู gameplay ตรงไหนวะเดี๋ยวไปดูโหมด training gameplay สั้นแล้วโอ้โห ไปดูกัน เราก็เข้ามาอยู่ในโหมด training กันอีกแล้วนะคน ก็อันนี้คือเซตที่หนึ่งก็คือเซต แบบยังไงทุกคนเซตเพิ่มความแม่นยำนะผมแบบความแม่นยำสูงทุกคน แต่ถ้าเราขึ้น scope เองปืนนี้ก็ซูมไว มันไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ทุกคนเดี๋ยวผมเอา2เซตมาให้ดูนะครับผม ก็อันนี้คือเซตแรกนะครับผมอันนี้คือความไวในการเล็งนี่ ประมาณนี้เลย ก็มาดู damage กันเลยนะทุกคนนี่ระยะนี้ ก็อยู่ที่25นะผมยิงแขนยิงขาอยู่ที่22ยิงตัวอยู่ที่25แล้วก็ยิงหัวอยู่ที่27นะครับผม เราลองระยะที่สามารถยิงระยะกลางอ่ะ20 เมตร ไป ก็อยู่ที่ หัว25นะครับผม แล้วก็แถวหน้าอก23แล้วก็ขา20นะครับผม ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวกลับมาก่อนมาวัดแรงดีดปืนก่อน อ่ะ ประมาณ10 เมตร นี่แรงดีดปืน น้อยมาก น้อยมากทุกคนเซตเนี้ย แรงดีดน้อยมาก แบบ โอ้คุมสบายเลย ลอง30 เมตร มันจะคุมได้ไหมวะ30 เมตรอะ Q9 โอ้โห ก็กระจายอยู่ทุกคน มาดูอีกเซตหนึ่งกันเลย ก็คืออันนี้เป็นเซต เซตที่2นะครับผมเป็นเซตซูมไว เอ้ยยิงไม่โดนวะ ก็เดี๋ยวผมซูมมาดูนะครับผมนี่ ดู ดู ดูโอ้โหซูมไวจัด โคตรไวทุกคนซูม โอ้โห แล้วก็เซตนี้พิ้วด้วยนะครับนี่คือผมเล็งไปด้วยเดินไปด้วยโคตรไวพิ้วจัด ก็อยู่ที่ damage น่าจะเท่ากันหมดเลยนะทุกคนนี่เท่ากันหมดเลย แต่เราต้องมาดูแรงดีดกันนะครับผมนี่ ระยะนี้ก็ยังยิงได้อยู่นะทุกคนแรงดีดประมาณนี้ ต้องไปที่ประมาณ20 เมตร โดแรงดีด โอ้โห โอ้ยดีดจริงๆ30 เมตรเท่าเมื่อกี้ จะรอดจะล่วง โอ้โห โอ้ย ก็ปืนเซตนี้แนะนำให้เป็น Attacker ที่แบบ วิ่งอย่างเดียวไม่เน้นยิงระยะกลางนะผมส่วนอีกเซตนี้ สามารถยิงระยะกลางได้นะครับผมนี่ก็ ยิงได้ดีกว่าทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็เดี๋ยวไปอยู่ข้างนอกกันเลย ฟิล ก็เป็นไงบ้างผมกับหลับ5ปืนของผมภายในวันนะครับ5ปืนนี้คือ5ปืนที่ผมเล่นในแรงจริงนะครับผมก็ถ้าใครชอบปืนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ฟิล